ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ วายติง เกมซ่อนกล เรื่องราวความโลภทั้งหมดเริ่มต้นณโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่ง เราจะมาอยู่กับคุณครูหนุ่มรูปงามที่มีนามว่าแซม เขาก็กำลังเปิดชั่วโมงอบรมเรื่องเพศให้กับนักเรียนชั้นม.6 ของโรงเรียน โดยมีพิธีกรที่จะมาบรรยายก็คือแซมกับกอเลียสองนายตำรวจจากโรงพักบูเบ แต่ไม่ทันจะเริ่มการบรรยาย ซูซี่เธอก็ลุกออกไปจากห้อง ก็แน่ละเอาเรื่องธรรมะธรรมโมมาคุยกับเด็กอายุ 18 ใครมันจะไปอยากฟังหลายชั่วโมงต่อมาหลังเลิกเรียน ในระหว่างที่แซมกำลังล้างเรือใบอยู่กับจิมโบ สาวสวยลูกคุณหนูอย่างเคลี่ก็เข้ามาอ่อยครูแซมอย่างเต็มที่ โดยเธอก็ขอแซมทำงานบ้างได้ไหม ให้หนูไปล้างรถบ้านคุณก็ได้ แซมถึงกับเกาหัว เพราะทุกวันนี้เขาต้องโดนเด็กอย่างเคลี่ตามจีบจนน่าเบื่อ แซมที่รำคาญก็เลยยอมตกลง แล้วบอกว่าวันอาทิตย์ให้มาเจอกันที่บ้าน แต่ดูเหมือนยายเคลี่มันก็ยังไม่หยุดอ่อย เธอขอร้องให้แซมไปส่งที่บ้านหน่อยได้ไหม พอดีวันนี้แม่หนูไม่ว่างมารับ แซมพยายามปฏิเสธแต่โดยดี เพราะมันคงดูไม่ดีแน่ที่เขาไปส่งนักเรียนสาวถึงบ้าน แต่เคลี่ก็อ้างว่าถ้าเดินกลับคนเดียวหนูคงโดนฉุดแน่ๆ แซมเลยจำใจไปส่งก็ได้ แต่เพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อน แซมเลยชวนจิมโบ้ให้กลับไปด้วยกันเลย3คน พอมาถึงรั้วประตูหน้าบ้าน เคลี่ก็เล่นโน้มตัวบทแซมเต็มที่เพื่อเอื้อมไปเปิดประตู พอมาถึงหน้าคฤหาสน์แม่ของเคลี่ที่มีชื่อว่าแซนดา เธอก็ออกมาต้อนรับแซมในสภาพที่ใส่แต่เพียงชุดชั้นใน แล้วเธอก็ได้ชวนแซมให้ขึ้นมากินอะไรกันก่อนสิ แต่แซมก็ปฏิเสธเสียงแข็งเหมือนที่เขาปฏิเสธรักจากเคลี่2 วันต่อมาณเช้าวันอาทิตย์ เคลี่กับนิโคก็มาเคาะประตูบ้านแซมตามที่นัดกันเอาไว้ แซมเลยชี้บอกนั่นไงรถจี๊ปที่จะให้ล้าง ไม่นานนักบาบาร่าแฟนของแซมก็เดินออกมาจากบ้าน พอเธอเห็นว่าลูกคุณหนูไฮโซอย่างเคลี่มาล้างรถก็ถึงกับอึ้ง พอบาบาร่าไปแล้ว แม่สองสาวนี่ก็ล้างรถจนทั้งตัวเปียกไปหมด ดูแล้วมันช่างเพลินตาจริงๆ แต่พอทำเสร็จเคลี่ก็ไล่ให้นิโคกลับไปก่อนเลย เดี๋ยวเธอจะอยู่รับมือที่นี่เอง ส่วนแซมที่กำลังหาบัตรคูปองเพื่อจ่ายค่าตอบแทนให้กับสองสาว เขาก็หันไปเจอเคลี่ในสภาพเปียกทั้งตัวยืนอ่อยอยู่ตรงหน้า หลายนาทีต่อมาเคลี่ก็น้ำตาซึมเดินออกมาจากบ้าน ในสภาพที่เสื้อมีรอยขาดรวมกับหัวเธอที่ยุ่งเหยิงเหมือนเพิ่งไปมุดถ้ำมา เคลี่วิ่งส่ายหน้าร้องไห้อย่างเร็วออกไปจากซอย ฉากต่อมาตัดมายังบ้านของเคลี่ คุณแม่แซนด้าที่กำลังขึ้นขยมอยู่กับชายหนุ่ม เธอก็ได้รับโทรศัพท์จากโรงเรียนที่แจ้งเข้ามาว่า วันนี้ลูกสาวของเธอโดดเรียน ขณะเดียวกันด้านแซมก็ได้รับโทรศัพท์จากแซนด้า เธอโทรมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวเธอหรือเปล่า แซมก็บอกว่าไม่มีอะไรนี่ จากนั้นแซนด้าก็เปลี่ยนเรื่องคุย เธอชวนแซมให้มาทำอย่างที่เคยทำกันดีกว่า คิดว่าแม่เศรษฐีบาบาร่ามันจะแต่งงานกับครูต๊อกต่อยอย่างแกงั้นหรอ คนที่เคยนอนกับผู้หญิงทั้งเมืองเพื่อเงิน แกคิดจริงๆหรอว่าบาบาร่ามันจะรักแกจริงๆ พอวางสายโทรศัพท์แซนด้าก็ลงไปถามลูกว่าเป็นอะไร ทำไมถึงไม่ไปเรียน หนูเครียดอะไรหรือเปล่า เคลลี่ก็ร้องไห้บอกน้ำตาแตกบอกว่าหนูโดนแซมข่มขืนมา แซนด้าพอได้ยินว่าลูกโดนแซมทำแบบนั้นเธอก็ปรี๊ดแตกฉากต่อมาตัดไปยังสถานีตำรวจ แซนด้าเธอก็ทุบโต๊ะบอกว่างานนี้เธอเหยียบแซมจมดินแน่ๆ จากนั้นกอเรียกับเลก็เปิดกล้องบันทึกเทป เพื่อสอบปากคำเคลลี่ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยายเคลลี่มันก็ค่อยๆเล่าไปร้องไห้ไป เธอบรรยายทุกท่วงท่าทุกการกระทำที่แซมทำบนร่างกายของตัวเอง แล้วระหว่างที่มีอะไรกันแซมก็บอกว่าเด็กรุ่นลูกเขาไม่เคยทำสำเร็จเลยสักคน พอจบการสอบสวนกอเรียก็บอกอีนี่มันตอแหลชัดๆ ดูท่าหล่อนคงไปตามจีบแซมแล้วแซมไม่เล่นด้วย น้องแกเลยแต่งเรื่องว่าโดนข่มขืนซะมากกว่า แต่เรก็บอกอย่าเพิ่งตัดสินแบบนั้นสิจ่าเอนโทนี่เองก็เห็นด้วยกับเร เพราะแซมเคยได้ชื่อว่าชายผู้ฟันสาวทั้งบูเบมาหมดแล้ว มันก็ไม่แปลกหรอกที่เขาอาจจะทำแบบนั้นจริงๆก็ได้ เอาเป็นว่าทำตามขั้นตอนดีกว่า ไปสืบหาพยานหลักฐานมาซะ อย่าเอาแต่คิดว่าเธอนั้นโกหก เย็นวันต่อมา อาร์ตี้ก็มาหาแซมเรื่องที่เขาโดนแจ้งความ นายน่ะต้องรีบหาทนายความเดี๋ยวนี้เลยนะ ถึงนายไม่ผิดจริงแต่คนทั้งเมืองก็มองว่านายเป็นคนทำไปแล้ว ฉากต่อมาตัดมายังสำนักงานทนายความแห่งหนึ่ง แซมก็ได้มาหาบราวเดนทนายเพื่อนรักของตน พอทั้งสองคนเจอกันแซมก็บอกเพียงแค่ว่าเขาไม่ได้ทำ ทนายในเมืองนี้คงมีแต่นายคนเดียวแล้วล่ะที่กล้ายุ่งกับแซนดา เพราะตอนนี้เธอกำลังบีบกรรมการโรงเรียนให้ไล่ฉันออกแล้ว บราวเดนพอได้ฟังรายละเอียดก็ตอบตกลง ส่วนเรื่องค่าจ้างมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะ แต่รับรองว่าฉันไม่ทำให้นายติดคุกแน่ หลายชั่วโมงต่อมาตัดมายังตอนกลางคืน แซมที่เพิ่งออกมาจากร้านเหล้าแล้วกำลังขับรถกลับไปที่บ้าน เขาก็โดนไอ้ผู้ชายขายน้ำของแซนด้าขับรถเบียดจนตกคลอง เท่านั้นยังไม่พอ เมื่อมันเห็นว่าแซมยังไม่ตายมันก็ลงมาต่อยแซมซ้ำอีกหลายหมัด เช้าวันต่อมาบราวเดนก็เข้ามาหาแซมที่บ้านโทรมๆริมทะเล แล้วแซมก็ได้บอกไปว่าเมื่อคืนไอ้แฟรงกี้คุณตัวของแซนด้ามันขับรถเบียดฉันจนพุ่งตกลงคลอง แต่เขาไม่คิดจะไปแจ้งความหรอกนะ ก็รู้ๆอยู่ว่าในเมืองนี้แซนด้าเธอใหญ่แค่ไหน บราวเดนก็บอกไม่ต้องไปคิดมาก เคลลี่มันก็แค่เด็กขี้ยาที่เพิ่งโดนทัณฑ์บนไปหมาดๆส่วนนายน่ะเป็นคุณครูตัวอย่างประจำเมือง ถ้าขึ้นศาลจริงๆยังไงนายก็รอดแน่ๆฉากต่อมาตัดมายังฟาร์มจระเข้แห่งหนึ่ง สองนายตำรวจก็ได้เดินทางมาหารูดี้เพื่อขอพบกับซูซี่ลูกสาวของเธอ รูดี้ก็บอกที่นี่มันกว้างนักหรือไง อยู่ที่เดิมนั่นแหละไปหาเองได้เลย ไม่นานนักเรก็เดินมาหาซูซี่ สาวน้อยขาร็อกที่โทรเรียกตำรวจให้มาหา เรก็ถามซูซี่ว่าโทรมามีเรื่องอะไรจะคุยด้วย ซูซี่ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อ1 ปีก่อนครูแซมเองก็มาเคยส่งเธอที่บ้านด้วยเหมือนกัน ที่สำคัญแซมเคยข่มขืนเธอด้วย แต่ตอนนั้นทำได้ไม่นานแซมก็หยุดทำทว่าก่อนแซมจะจากไปเขาก็พูดทิ้งท้ายไว้ว่า เด็กรุ่นลูกฉันไม่เคยทำสำเร็จสักคน แล้วจากคำพูดของซูซี่ที่มันตรงกับคำให้การของเคลลี่ จากเหตุผลข้อนี้จึงทำให้แซมถูกนำตัวมาฝากขัง เพื่อรอขึ้นให้การกับศาลในวันต่อไป เช้าวันต่อมาณศาลยุติธรรม เคลี่สาวน้อยผู้ตกเป็นเหยื่อ เธอเล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่ตัวเองโดนล่วงละเมิดอีกครั้งทั้งน้ำตา จากนั้นบราวเดนก็ลุกขึ้นเข้าไปคุยกับซูซี่ เขาเล่าย้อนกลับไปเมื่อ1 ปีก่อน ตอนนั้นซูซี่โดนจับในข้อหายาเสพติด แล้วทางตำรวจให้เธอโทรหาใครก็ได้หนึ่งคน ซูซี่จึงได้โทรให้แซมไปช่วย แต่ตอนนั้นแซมเขาไม่อยู่บ้าน ส่งผลให้ต่อมาซูซี่ต้องเข้าสถานพินิจ6 เดือน ฉันขอถามหน่อยเถอะว่า เป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่า ที่คุณใส่ความว่าแซมเป็นคนข่มขืนเธอ บอกความจริงมาเถอะซูซี่ ไม่งั้นเธอได้กลับไปนอนในคุกแน่ๆ ซูซี่พอโดนลุกหนักขึ้นเธอก็ยอมรับสารภาพว่าแซมนั้นไม่ได้เคยข่มขืนเธอเลย มันเป็นความจริงตามที่บราวเดนบอกทุกอย่าง ฉันแค่อยากแก้แค้นแซมที่เขาไม่อยู่ช่วยตอนที่กำลังลำบาก พอดีกับที่เคลี่มาชวนเธอก็เลยช่วยโกหกไปอีกแรง บวกกับเรที่มากดดันถึงหน้าบ้านทำให้เธอต้องตามน้ำไป แล้วสาเหตุที่เคลี่ทำแบบนี้ก็เพราะเธอเห็นแม่ตัวเองนอนกับแซมทำให้ตัวเธอเองก็อยากได้บ้างแต่แซมก็ไม่เอา เคลี่ที่นั่งฟังอยู่ก็ทนไม่ไหวขว้างแก้วน้ำใส่ซูซี่ จากนั้นรปภ.จึงลากตัวเธอกับครอบครัวจอมโกหกออกไปจากศาล ฉากต่อมาตัดไปยังสำนักงานทนายความของบราวเดน แซนด้าก็ได้เดินทางมาเซ็นเอกสารเพื่อยอมความ โดยเธอต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับแซมมากถึง 8 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 240 ล้านบาทเพื่อไม่ให้แซมฟ้องกลับ นับเป็นชัยชนะที่คุ้มค่ามากๆ อยู่ๆก็มีคนเอาเงินมาโยนให้เป็นร้อยล้าน หลายวันต่อมาในขณะที่แซมกำลังเก็บข้าวเก็บของ อาร์ตี้เพื่อนของแซมก็เข้ามาบอกว่านายไม่ต้องไปไหนก็ได้ ตอนนี้นายพ้นผิดแล้วนะ แต่แซมก็บอกมันจะเป็นอย่างนั้นหรอ ฉันเป็นครูแนะแนวแต่ดันมีข่าวว่าข่มขืนเด็กนักเรียนของตัวเองเนี่ยนะ พอออกมาจากห้องมันก็เป็นไปอย่างที่แซมบอกเลย เคลี่ที่ยังคงแค้นอยู่วิ่งตรงเข้ามาจะใส่แซมให้ได้ ดูท่างานนี้แซมคงต้องไปหาที่อยู่ใหม่แล้วล่ะ ฉากต่อมาตัดไปยังโรงแรมที่แซมมานอนพัก เขาก็กำลังงงว่าทำไมห้องมันเละเทะขนาดนี้ ทันใดนั้นเคลี่ก็โผล่ออกมา หล่อนหยิบแชมเปญขึ้นมาเลี้ยงฉลอง แล้วเธอก็พูดว่าทีนี้เราจะได้เงิน 8 ล้านเหรียญมาใช้แบบชิวๆ กลายเป็นว่าทั้งคู่นั้นร่วมวางแผนกันเพื่อเอาเงินจากแซนด้า แต่จู่ๆซูซี่ก็โผล่เข้ามาร่วมวงด้วย สรุปคือทั้งหมดเป็นแผนของพวกเธอทั้ง 3 คน แซมพอเห็นสาวๆก็บอกว่าพวกเธอไม่ควรมาที่นี่ ถ้ามีใครรู้ว่าเราร่วมมือกันแล้วก็ได้ไปกินข้าวแดงในคุกกันหมดแน่ เอาเป็นว่าหลังจากคืนนี้ห้ามมาเจอกันอีกเด็ดขาด แต่ไหนๆก็มากันแล้ว อยากกินแซนด์วิชสอดไส้พอดีเลย จากนั้นทั้ง 3 คนก็เปิดภารกิจนวดหัวเข่ากันแบบ2รุม1ดูท่าคืนนี้คงไม่จบง่ายๆแน่ ฉากต่อมาตัดไปยังสถานีตำรวจกอเรียก็เห็นว่าแซมที่ได้เงินไป 8 ล้านเหรียญ เพียงเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์แซมก็ใช้เงินไปตั้ง2 ล้าน 5ดูท่าไอ้หมอนี่มันต้มพวกเราแล้วล่ะ เรจึงเสนอทฤษฎีว่าแซมน่าจะร่วมมือกับเคลี่เพื่อเอาเงินมาจากแม่ของตัวเอง งานนี้ผมต้องตามสืบแล้วล่ะ ว่าความจริงมันคืออะไรกันแน่ ฉากต่อมาตัดไปยังสระว่ายน้ำเรก็มายืนดูเคลลี่เดินขึ้นมาจากน้ำอย่างสวยงามพอทั้งสองคนเจอกันเรก็พูดว่าจะเอายังไงต่อล่ะพวกเธอ3คนจะหนีไปใช้เงินที่ไหนกันเงินตั้ง8ล้านเหรียญเคลลี่พยายามตีเนียนทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วเดินหนีแต่เรก็บอกซูซี่อาจไม่ปากแข็งเหมือนเธอหรอกนะพอตกดึกเรก็มาหาซูซี่ที่บ้านเขากดดันเธอพูดหลอกล่อว่าแซมกับเคลลี่ทั้งคู่น่ะมันต้องหักหลังเธอแน่ๆพวกมันจะฮุบเงิน8ล้านไปใช้กันแค่2คนโดยเธอจะไม่ได้เงินเลยสักบาทแถมตอนนี้แซมก็เอาเงินตั้ง2.5 ล้านไปซื้อที่ดินสวยๆเก็บไว้คนเดียวแล้วซูซี่พอได้ฟังก็พยายามปฏิเสธเธอไม่เข้าใจที่เรพูดเลยสักนิดแต่พอเรออกไปจากบ้านด้วยความกังวลซูซี่จึงกดโทรศัพท์หาแซมแต่พอโทรไปแซมมันก็ดันไม่รับสายซูซี่จึงขับรถตรงไปหาเคลลี่ที่บ้านยายเคลลี่พอเห็นหน้าซูซี่ก็แทบคลั่งฉันว่าเธอโดนไอ้ตำรวจนั่นปั่นหัวแล้วล่ะจากนั้นเคลลี่ก็โทรหาแซมแล้วบอกเรื่องที่เกิดขึ้นแซมก็บอกให้ทั้งคู่ใจเย็นๆลงก่อนเรื่องที่ดินมันเป็นแค่การลงทุนส่วนซูซี่เธอต้องไว้ใจฉันนะทั้งสองคนค่อยๆคุยกันล่ะอย่าทำตัวให้ดูมีพิรุธไม่งั้นถ้าตำรวจรู้เราซวยแน่ๆพอวางสายเคลลี่ก็หันไปด่าซูซี่ให้เลิกบ้าสักทีตอนนี้เรอาจจะจับตาดูพวกเราอยู่ก็ได้ซึ่งมันก็จริงอย่างที่เคลลี่บอกเลยไอเรมันกำลังแอบถ่ายวิดีโอการพบกันของสองสาวในยามค่ำคืนดูท่างานนี้เรคงมีหลักฐานที่จะแจ้งความจับพวกนี้แล้วล่ะ กลับมาที่เคลลี่ยายซูซี่ที่ยังไม่ได้สติก็โดนเคลลี่ตบหน้าไปหลายทีทั้งสองคนกระโดดเข้าปล้ำกันจนตกลงไปในสระแล้วไม่รู้ว่าน้ำมันเย็นหรือว่าอารมณ์มันพาไปทั้งสองคนก็เปลี่ยนจากการตบตีมาเป็นภารกิจจบจับจิ๊บจ๊อบกันริมสระน้ำกลายเป็นว่าวิดีโอที่เลถ่ายมันจึงแปลเปลี่ยนเป็นปาร์ตี้นวดหัวเข่าของสองสาวไปซะอย่างนั้นฉากต่อมาตัดไปยังสถานีตำรวจแอนโทนีกับเลก็เริ่มทะเลาะกันเพราะวิดีโอที่เรถ่ายมามันดันฟังเสียงไม่ออกเลยสักคำถ้าเรื่องคลิปนี้ถึงหูเคลลี่นายโดนฟ้องไส้แตกแน่ๆเอาเป็นว่าต่อไปนี้ฉันขอออกคำสั่งในฐานะหัวหน้าห้ามนายยุ่งกับแซมอีกเด็ดขาดไม่งั้นแกโดนดีแน่ๆขณะเดียวกันด้านแซมที่รออยู่ด้านนอกก็ชี้นิ้วด่าเรว่าถ้าตำรวจลากตัวเขามาแบบนี้อีกครั้งพวกแกโดนฉันฟ้องแน่ๆแอนโทนีก็ขอโทษขอโพยแซมด้วยอย่าไปถือสาเรมันเลยฉากต่อมาตัดมายังริมชายทะเล เคลลี่ก็พาซูซี่เดินจิบไวน์ฉลองเงินที่กำลังจะได้แต่ปรากฏว่านอกจากสองสาวแล้วก็ยังมีแซมมากินด้วยแซมบอกว่าเราควรจะเจอกันครั้งสุดท้ายก่อนจะจากกันหลังจากคืนนี้พวกเราจะไม่เจอกันอีกแล้วนะพอพูดจบเคลลี่ก็เบือนหน้าหนีทันทีตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของซูซี่พร้อมกับเลือดสดๆพุ่งกระจายจากนั้นทั้งสองคนก็ช่วยกันยัดศพของซูซี่ขึ้นไปบนรถทีนี้ตัวห่านก็เหลือแค่2คนช่างน่าสงสารซูซี่ยิ่งนักโดนหลอกใช้แล้วยังมาตายแบบนี้อีก เช้าวันต่อมารูดี้แม่ของซูซี่ก็โทรแจ้งตำรวจเพราะเมื่อคืนซูซี่ไม่กลับบ้านแต่ที่แปลกคือซูซี่ไม่ไปโรงเรียนเลยตั้งแต่จบคดีเมื่อเดือนก่อนเรก็รับปากรูดี้ว่าเขาจะหาซูซี่ให้เจอฉากต่อมาตัดไปยังริมทะเลในตอนกลางวันจิมโบ้ก็พาเรมาดูชายหาดจุดที่พวกวัยรุ่นชอบมาซ่องสุมกันพอมาตรวจที่เรือมันก็แจ็คพอตเลยเรพบฟันของมนุษย์ตกอยู่ในเรือแถมยังมีคราบเลือดสดๆอยู่ตรงนั้นด้วยไม่นานนักเรก็เรียกกำลังเสริมกับเจ้าหน้าที่นิติเวชลงพื้นที่พอกอเรียกับแอนโทนีมาถึงเรก็บอกเราต้องออกหมายจับแซมทันทีแต่แอนโทนีก็บอกแกจะบ้าหรือไงผลนิติเวชยังไม่ออกมาสักอย่างแล้วฉันขอสั่งแกอีกครั้งว่าห้ามยุ่งอะไรเกี่ยวกับแซมอีกเป็นอันขาดไม่งั้นแกโดนดีแน่ๆหลังจากแอนโทนีไปแล้วเรจึงหันไปขอร้องให้กอเรียตามสืบแซมให้หน่อยกอเรียถึงกับกุมหัวแต่ในเมื่อคู่หูเป็นคนขอร้องเธอก็ยอมทำฉากต่อมาตัดไปยังห้องพักของแซมเขาก็กำลังโทรปลอบใจเคลลี่ให้ใจเย็นๆลงก่อนเพราะตอนนี้เคลลี่กลัวไปหมดว่าถ้าตำรวจรู้เรื่องที่เกิดขึ้นมีหวังเธอโดนโทษประหารแน่ๆแต่แซมก็บอกไม่เอาหน่าสาวน้อยเรื่องมันจะไม่จบลงแบบนั้นหรอกพอวางสายจากเคลลี่แซมก็เดินมาเจอกอเรียที่กำลังสอดแนมเขาอยู่แม่คุณกอเรียนี่ถึงกับสะดุ้งเธอรีบแถอย่างไวว่าตนมาเพื่อแจ้งการหายตัวไปของซูซี่แซมพอรู้ข่าวก็เสียใจด้วยแต่ถ้าพวกตำรวจคิดว่าเขาคือคนร้ายหรอกก็เข้ามาในห้องก่อนสิผมมีอะไรจะให้ดูจากนั้นกอเรียก็เดินตามแซมเข้าไปด้านในแซมก็ยื่นเอกสารประวัตินักเรียนที่เขาเคยทำไว้ให้กับกอเรียโดยในสมุดก็เป็นประวัติสภาพจิตใจของเคลลี่นั่นเองโดยเนื้อหาหลักๆในเอกสารก็คือเคลลี่เคยขู่ฆ่าแม่ตัวเองรวมถึงเธอเคยขู่ฆ่าซูซี่อีกด้วยอาจจะเป็นเคลลี่ก็ได้นะที่ฆ่าซูซี่จากนั้นกอเรียก็โทรไปบอกเรื่องนี้ให้เลรู้ไอเลแม่งก็รีบขับรถไปที่บ้านของเคลลี่ทันทีมันบุกเข้าไปหาเคลลี่แล้วบอกให้เธอใจเย็นๆลงก่อนตอนนี้ตัวเธอกำลังตกอยู่ในอันตรายเคลลี่แม่งก็ตกใจอยู่ๆแกจะบุกเข้ามาแบบนี้ไม่ได้จากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มตบตีกันตามมาด้วยเสียงปืนดังสนั่น3นัดเซนด้าที่ยินเสียงปืนก็รีบวิ่งเข้ามาดูไอเรที่โดนยิงเข้าไหล่ซ้ายก็คลานออกมาจากห้องแซนด้าเห็นดังนั้นก็รีบเปิดประตูไปดูลูกสาวปรากฏว่าเคลลี่โดนยิงเข้ากลางหน้าอกจังๆถึง2นัดฉากต่อมาตัดไปยังสถานีตำรวจเรก็มานั่งเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เพื่อนๆฟังเขาบอกว่าเคลลี่หยิบปืนออกมายิงเขาก่อนเรจึงต้องยิงปืนกลับไปเพื่อเป็นการป้องกันตัวแต่ลูกกระสุนดันเข้าหน้าอกเธอเต็มๆผมไม่ได้ตั้งใจผมแค่จะเข้าไปช่วยเธอ เช้าวันต่อมาเรก็ถูกไล่ออกจากราชการส่วนเรื่องหลักฐานฟันของซูซี่ผลปรากฏว่าคราบเลือดที่อยู่บนเรือมันตรงกับรอยเลือดที่อยู่บนรถของเคลลี่สรุปได้ว่าเคลลี่เป็นคนฆ่าซูซี่ส่วนแซมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้หญิงทั้งสองคนเลยแม้แต่น้อย ฉากต่อมาตัดไปยังแซมเขาที่กำลังนอนพักอยู่ริมทะเล แซมก็เข้ามาเจอเรกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องพักของตัวเอง กลายเป็นว่าเรมันวางแผนกับแซมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผิดพลาดไปจากแผนก็คือเคลลี่ อันที่จริงเธอไม่จำเป็นต้องมาตายเลยด้วยซ้ำ แค่ทำให้เธอโดนจับในข้อหาฆ่าซูซี่ก็พอ แต่เรก็บอกช่างเถอะนายังไงพรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องเจอกันอีก แต่ทว่าแซมก็บอกคงไม่ได้หรอกนะ พอดีทางธนาคารมีปัญหานิดหน่อย คงต้องรออีกสักวันสองวันถึงจะเอาเงินออกมาได้ เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปล่องเรือกันก่อนดีกว่าเป็นไง ฉากต่อมาตัดมายังบ้านของซูซี่ รูดี้ก็ได้เล่าความจริงที่เกิดขึ้นให้กอเรียฟัง เธอบอกว่าเมื่อก่อนเลน่ะเขาติดผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง แต่ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นคนตัวที่มีชายอื่นมาเกี่ยวพันด้วย เรจึงไม่พอใจชายคนอื่น เขาจึงลงมือฆ่าคนที่มายุ่งกับผู้หญิงของตน ที่ซวยคือซูซี่เธอดันไปเห็น เรจึงเอายามายัดใส่เธอส่งผลให้ซูซี่ต้องไปนอนในคุก6 เดือน ฉากต่อมาตัดมายังบนเรือ แซมก็ขอให้เลไปดูเชือกที่กาบขวาของเรือให้หน่อย เรที่ไม่รู้เรื่องเลยโดนแซมหักขวาเต็มแรง จนทำให้เขาพุ่งตกลงน้ำ แซมพอเห็นเรตกลงไปก็ดีใจสุดๆ ทีนี้จะได้หมดตัวห่านสักที แต่พอเดินไปดูเรดันปีนเชือกกลับขึ้นมาได้ จากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาฟาดใส่กัน แต่จู่ๆกลับมีธนูปริศนาพุ่งเข้ามาปักขาของเร ปรากฏว่าซูซี่เธอยังไม่ตาย ไอเรถึงกับอึ้งทำไมเธอถึงยังมีชีวิตอยู่ล่ะ จากนั้นซูซี่ก็ยิงหน้าไม้ใส่กลางอกของมันอีกดอก จนมันกระเด็นหงายหลังตกลงทะเล นี่คือโทษฐานที่แกฆ่าเคลลี่ เป็นอันว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นแผนของซูซี่กับแซมมาตั้งแต่แรก เพราะจริงๆซูซี่แค่แกล้งตายเพื่อหลอกเล จากนั้นซูซี่ก็เอาแก้วไวน์ยื่นให้แซมกินเพื่อเป็นการฉลอง แต่แซมก็ไม่กล้ากินเพราะกลัวซูซี่ใส่ยาเอาไว้ ยายซูซี่ก็บอกไม่เอาน่า ถ้าฉันฆ่านายแล้วใครล่ะจะขับเรือลำนี้ แซมพอได้ฟังดังนั้นก็ยอมกิน แต่ผ่านไปได้แค่แป๊บเดียวแซมก็มีอาการเจ็บท้อง ปรากฏว่าซูซี่วางยาลงไปในแก้วของแซมจริงๆ ซูซี่พอเห็นยาออกฤทธิ์เธอก็ยิ้มหัวเราะ พร้อมกับปลดเชือกปล่อยโครงเรือฟาดแซมจนกระเด็นตกทะเลไปอีกคนฉากต่อมาตัดมาที่กอเรีย เธอเข้ามาถามวอเทอร์น้องชายของซูซี่ว่าเรือที่กำลังขนอยู่นั่นมันเป็นของใคร วอเทอร์ก็บอกว่ามันเป็นของซูซี่ กอเรียถึงกับงง เธอไม่อยากรู้ว่าซูซี่เล่นเรือใบเป็นด้วย วอเทอร์จึงบอกว่าซูซี่เป็นคนที่ฉลาดมากๆ เธอเคยไปทดสอบ IQ ได้ถึง 200 เลยนะ ไม่ว่าซูซี่จะคิดอะไรเธอก็ทำได้ทุกอย่างแหละ ฉากต่อมาตัดกลับมายังซูซี่ แม่หล่อนก็ขับเรือใบชิวๆอย่างที่วอเทอร์บอกไม่มีผิด เป็นอันว่าทุกอย่างนั้นคือแผนการของซูซี่มาตั้งแต่แรก ย้อนกลับไปเมื่อ1 เดือนก่อน หลังซูซี่ออกมาจากคุก เธอนำรูปถ่ายที่เคลลี่กำลังโดนนวดหัวเข่ากับแซมไปขู่เขา แล้วให้แซมเริ่มแผนการทั้งหมดที่ตนวางเอาไว้ โดยเธอวางแผนให้แซมเข้าไปคุยกับเร เพราะเธอรู้ดีว่าไอ้ตำรวจนี่มันสกปรกพอที่จะร่วมมือกับเราแน่ แล้วที่สำคัญเรมันต้องชอบไอเดียที่ซูซี่ต้องตายด้วย ครึ่งเดือนต่อมา ในฉากที่ซูซี่โดนแซมฆ่าตาย ความจริงแล้วเธอแค่โดนแซมถอนฟันและบ้วนเลือดในปากใส่เรือ ส่วนฉากที่เรตีกับเคลลี่ในห้องนอนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของแผน แต่ที่ผิดพลาดไปคือเรดันไปฆ่าเคลลี่ แทนที่จะยิงแค่ให้เธอเจ็บ แล้วในฉากสุดท้ายของเรื่อง บราวเดนทนายความของแซมก็เอาเงินสดมามอบให้แก่ซูซี่ เขาหักเงิน1 ล้านเหรียญไว้ให้รูบี้กับวอเทอร์ ส่วนค่าแรงของผมก็หักออกมาแล้ว เป็นอันว่าปิดสิ้นคดีทุกอย่าง และสุดท้ายนี้ขอให้มีความสุขกับชีวิตที่ไร้ตัวตนนะซูซี่ คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด แต่ไม่ได้หมายความว่าคนฉลาดจะไม่เคยเป็นคนโง่เลย แล้วเรื่องราวของไวติงเกมซ่อนกล ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ